ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์กันอีกครั้ง กับสถานีประชาธิปไตยช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตย ที่คนเท่าเทียมกัน ขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ด่วนเรือนจำแถลงกลางดึก ปฏิเสธข่าวลือ เพนกวินพริษฐ์ชีวรักษ์เสียชีวิต นี่มันอะไรกัน ประเทศที่เอาคนเห็นต่างยังไม่ถูกตัดสินว่าถูกหรือว่าผิด ไปขังในกรงขัง ประเทศที่ยอมให้เยาวชนที่มีคุณค่าของประเทศ เป็นหัวกะทิ ต้องอดอาหารเรียกร้องสิทธิเสรีภาพให้กับตนเอง ทั้งทั้งที่ยังไม่ถูกตัดสินว่าถูกหรือผิด เป็นประเทศที่ ยอมให้เรื่องบัดซบแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยได้อย่างไร เหลือเชื่อจริงๆกับประเทศนี้ ประเทศที่ We love them all the same The land of compromise ช่างเหลือเชื่อจริงๆกับประเทศไทย ก่อนจะไปเข้าเรื่องราว แอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เนื่องจากช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่ง เมื่อเข้าไปในช่องข่าวนี้จะพบกับหน้าที่ว่างเปล่า หรือ ไม่พบข้อมูลให้บริการใดๆในที่นี่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข้อมูลข่าวสารต้องกดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะเมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งทาง YouTube จะส่งแจ้งเตือนทันทีที่ช่องนี้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอหรือข้อมูลข่าวสาร ท่านจะไม่พลาดการรับชมรับฟัง และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้มาร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสาร ครั้งนี้ทำไม่ง่ายเพียงสละเวลา ห้า นาที เลือกคลิปจากช่องข่าวช่องนี้ที่มีมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คลิป ทำวันละหนึ่งครั้ง แชร์ลงใน เฟซบุ๊ก ของท่าน แล้วติดแท็กไปให้เพื่อนที่หมู่บ้านในเมืองไทย ครั้งละ ห้า คน ทำแบบนี้ทุกวัน ท่านได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หลายคนบอกว่าแล้วจะเดือดร้อนไหมกับเมืองไทย คำตอบคือไม่ต้องห่วงเพราะ ท่านสามารถลบแอปพลิเคชันต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นเครื่องเปล่าเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย เมื่อไม่มีหลักฐานการกระทำความผิด ถึงจะแคปหน้าจอไว้ ถึงจะถ่ายรูปไว้ ท่านก็สามารถปฏิเสธได้ว่าใครก็สามารถใช้ชื่อนี้ในแอปพลิเคชันนี้ได้ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับท่าน นี่เป็นวิธีการที่ทุกคนจะปลอดภัยและสามารถร่วมสู้ได้ เกิดข่าวลือกันกระฉ่อน ว่า เพนกวินพริชชีวารักษ์เสียชีวิตแล้ว หลังมีคน บุกเข้าไปกลางดึก ใช้กำลังทุบตีทำร้ายบังคับให้รับประทานอาหาร รวมถึง ได้เสียชีวิตโดยมีร่องรอยคล้ายถูกรัดคอ นั่นคือข่าวลือที่ลือกันกระฉ่อนในโลกออนไลน์ หลังจากนั้นกลางดึกได้มีคำแถลงจากเรือนจำปฏิเสธเรื่องราวดังกล่าว ก่อนเข้าเรื่องราวนี้แอดมินขออนุญาตเอาคำของ คุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุล มาขอโทษ เยาวชน คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาว ขอโทษต่อพวกหนูๆทุกๆคน แทนลุงป้าน้าอา คนรุ่นเราที่ไม่เอาไหน สังคมนี้มันเละเทะเกินจะส่งต่อให้ใครได้อย่างไม่ละอาย อมรัตน์โชคประมิตรกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เก้า เมษายน สองห้าหกสี่ เป็นคำกล่าวที่ แทงใจดำของแอดมิน ขออนุญาตเอาคำกล่าวนี้มากล่าวขอโทษต่อเพนกวิน และครอบครัวคุณแม่สุ รวมถึงบรรดาเยาวชนทุกคน ที่ถูกจับกุมคุมขังในเวลานี้ ก่อนหน้านี้ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้โพสต์ว่า เหยื่อคดีหนึ่งหนึ่งสองลาตาย น้องสาวเพนกวินน้ำตานองหน้า เพนกวินบอกลาก่อน หลังศาลไม่ให้ประกันตัว ทั้งที่อัยการไม่ค้าน อ้างเพนกวินและพวกเป็นอุปสรรคต่อการพิจารณาคดี หลังขอถอนหมายทนายเพื่อประท้วงความอยุติธรรม ทนายแฉราชทัณฑ์ขวางคุยคดีกับลูกความ จอซ้ำรอยสมยศขอศาลประหารดีฝ่าตายคาคุก นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นช่างบัดซบเหลือเชื่อว่ามันเกิดขึ้นในประเทศนี้ มากกว่านี้ยังมีคำขอของเพื่อนเขียนกันในโลกออนไลน์ว่า ถ้าไม่ให้ประกันก็ให้ย้ายเพนกวินออกไปที่โรงพยาบาลก็ยังดี จะเอาตำรวจทหารกี่กองทัพไปเฝ้าก็เชิญ แม่เพนกวินสะอื้นเครียดหนัก แม้ขอจับตัวลูกก็ยังไม่ได้ คำบอกลาของลูก มันช่างสะท้อนหัวใจ คิดถึงจิตใจคนที่เป็นแม่คน ที่เห็นลูกกำลังจะเอาความตาย มา คิดถึงลูกของตัวเองที่อดอาหารมา ยี่สิบหก วัน คิดถึงร่างกายที่มันไม่ไหวแล้ว แล้วบอกลาตายกับพี่น้องของเพื่อนของเขา หัวใจแม่มันจะแหลกสลายแค่ไหน ทั้งที่อัยการไม่ค้านในการประกันตัว แต่ศาล ไอสัตว์ ทำอย่างนี้ได้ยังไง บัดซบจริงๆประเทศนี้ ปล่อยให้อมนุษย์พวกนี้ มาทำหน้าที่อย่างนี้ได้ยังไง อีกโพสต์หนึ่ง หยุดเถอะเพนกวินไม่มีประโยชน์ที่จะแลกชีวิตที่มีค่ากับความระยำของระบบยุติธรรมบ้านเราในตอนนี้ การตื่นรู้ของผู้คนยังมีพลังไม่มากพอ ฟินเป็นลูกของประชาชนแล้ว สงสารจิตใจของพวกเราเถอะนะฟิน อยู่มีประโยชน์ต่อการต่อสู้ในวันข้างหน้า มากกว่าให้พวกโหดเหี้ยมสะใจนะ ได้โปรด กลับมากินข้าวเถอะเพนกวิน ทุกคนเป็นห่วงนาย นี่คือคำขอคำอ้อนวอนของเพื่อนๆ ก่อนข่าวลือจะเกิดขึ้นในค่ำคืนวันที่ สิบ เมษายน วันแห่งความอัปยศของประวัติศาสตร์การเมืองไทยเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ข่าวลือว่าเพนกวินเสียชีวิต ดังกระหึ่มในโลกออนไลน์ มติชนออนไลน์ได้รายงานข่าวว่าเรือนจำแจงเพนกวินเสียชีวิตแค่ข่าวลือ และจะต้องรอให้เป็นข่าวจริงหรืออย่างไร สังคมไทยถึงจะรับรู้ว่าเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น เมื่อวันที่ สิบ เมษายน เรือนจำกลางกรุงเทพมหานคร ได้ออกชี้แจงถึงกรณีที่เพนกวินพริษฐ์ชีวารักษ์ เสียชีวิตว่า ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์โดยใช้ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อ อัมพพันธ์เพชรสุวรรณโพสต์ข้อความระบุว่า พริชชีวารักษ์เพนกวินเสียชีวิตในระหว่างถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ สภาพศพมีร่องรอยถูกรัดคอ แล้วโพสต์สตอรี่ระบุว่ามีเจ้าหน้าที่ปลุกเพนกวินในเวลากลางดึกใช้กำลังทุบตีทำร้ายร่างกายบังคับให้รับประทานอาหารและไม่ให้ปฏิบัติตัวเป็นจุดสนใจจากสังคม โดยมีบุคคลสวมชุดจิตอาสาร่วมอยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครขอเรียนว่าข่าวในเพจดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เรือนจำไม่ได้จัดเจ้าหน้าที่เวรพยาบาลดูแลผู้ต้องขัง ในเรือนจำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยในวันที่ สิบ เมษายนเจ้าหน้าที่พยาบาลได้ตรวจอาการของ เพนกวินพริชชีวารักษ์อายุ ยี่สิบสอง ปี คดีหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายสถาบันกษัตริย์ สภาพทั่วไปรู้สึกตัวดีมีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยไม่มีอาการวูบ ริมฝีปากแห้งเล็กน้อยผื่นคันที่หน้าอกและหลังทุเลาสามารถลุกเดินนั่งทำกิจวัตรประจำวันได้ยังคงปฏิเสธการรับประทานอาหารยังคงให้สายสารน้ำทางหลอดเลือดดำ พันมิลลิลิตรเรท แปดสิบ มิลลิลิตรต่อชั่วโมงตามแผนการรักษาของแพทย์สัญญาณชีพปกติอุณหภูมิร่างกาย สามสิบหกจุดหนึ่ง อัตราการเต้น ห้าสิบสอง ครั้งต่อนาทีอัตราการหายใจ สิบแปด ครั้งต่อนาที ความดันโลหิต หนึ่งร้อยสี่ หกสิบสาม น้ำหนัก เก้าสิบแปดจุดห้า ปัญหาที่ต้องเฝ้าระวังคือภาวะช็อกจากน้ำตาลต่ำ จากการอดอาหาร ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เวรหมั่นเข้าไปดูอาการตลอดเวลา เรือนจำพิเศษกรุงเทพขอเรียนว่าการดำเนินการของเรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นไปตามระเบียบและแนวปฏิบัติตามหนังสือสั่งการของกรมราชทัณฑ์โดยเคร่งครัด ในขณะที่ข่าวสดออนไลน์ได้รายงานข่าวว่า เรือนจำพิเศษกรุงเทพแจงกลางดึกหลังข่าวสะพัดเพนกวินเสียชีวิต ชี้เจ้าหน้าที่ยังดูแลอย่างดีข่าวลือไม่เป็นความจริง วันที่ สิบ เมษายนเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้โพสต์แจ้งกระแสข่าวว่าพริชชีวารักษ์หรือเพนกวินเสียชีวิตในระหว่างถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพโดยระบุตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อออนไลน์โดยมีรายชื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์ว่าเพนกวินเสียชีวิตระหว่างคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพสภาพศพมีร่องรอยถูกรัดคอโพสต์สตอรี่ระบุว่าเจ้าหน้าที่ปลุกเพนกวินกลางดึกใช้กำลังทุบตีทำร้ายร่างกายบังคับให้รับประทานอาหารและไม่ให้ปฏิบัติตัวเป็นจุดสนใจจากสังคม มีบุคคลสวมชุดจิตอาสาร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย เรือนจำพิเศษขอชี้แจงว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง รายละเอียดเหมือนกับที่มติชนรายวันได้นำเสนอข่าวตามที่แอดมินได้อ่านไปแล้ว ก่อนหน้านี้ โพสต์สุดท้ายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาของเพนกวินเมื่อวันที่หกเมษายน เพนกวินได้ให้เพื่อนได้โพสต์ในเฟซบุ๊กของเพนกวินว่า ครบสามสัปดาห์แห่งการอดอาหาร การอดอาหารประท้วงความยุติธรรมของผมล่วงเข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้ว เป็นสองสัปดาห์ที่ผมไม่ดื่มอะไรเลยนอกจากน้ำและเกลือแร่ สุขภาพของผมก็เป็นไปตามสภาพคนที่ไม่ได้กินอาหาร แขนขาผมร่วงโรยไม่อาจเดินระยะทางไกลๆได้เอง ต้องอาศัยคนพยุงและรถเข็น มีสามน้ำเกลือห้อยติดตัวเกือบสิบวันแล้ว อย่างไรก็ตามสุขภาพใจและความคิดผมยังคงเข้มแข็ง ผมตั้งใจจะอดอาหารไปจนฝ่าศาลจะตอบคำถามด้วยความยุติธรรมสามข้อดังต่อไปนี้ ศาลเคยกล่าวกับผมว่าศาลเป็นกลางและเป็นธรรม หากศาลเป็นกลางและเป็นธรรมจริง เหตุใดท่านจึงปล่อยตัวแกนนำกปปสแปดคน ที่ถูกศาลชั้นต้นพิพากษาว่ามีความผิด แต่กลับคุมขังพวกผมไว้ทั้งที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษา พวกผมว่ามีความผิดใดๆ สอง ศาลเคยกล่าวกับผมว่าศาลให้สิทธิ์พวกผมเต็มที่ในการสู้คดี แต่ผมจะสู้คดีอย่างเต็มที่ได้อย่างไรในเมื่อท่านชิงคุมขังผมไปก่อนแล้ว ผมไม่สามารถหาพยานหลักฐานมาสู้คดีได้แล้ว จะปรึกษากับทนายก็ทำได้อย่างจำกัดต้องพูดผ่านโทรศัพท์ซึ่งอาจถูกดักฟัง แม้กระทั่งจะพูดคุยกับเพื่อนที่ฟ้องร้องด้วยกันก็ยังทำได้ลำบาก เช่นนี้หรือคือการสิทธิ์ในการสู้คดีอย่างเต็มที่ตามที่ศาลกล่าว สาม ศาลเคยกล่าวกับผมว่าศาลไม่มีอคติและไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งทางการเมือง แล้วเหตุใดท่านจึงเขียนในคำสั่งไม่ให้ประกันตัวผมว่าผมเป็นผู้ที่เหยียบย่ำหัวใจคนไทยผู้จงรักทั้งคดีทั้งประเทศ และบอกด้วยว่าการปราศัยของผมตามเวทีต่างๆเป็นการกระทำผิดซ้ำซาก ทั้งที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินว่าผมมีความผิดเลย ศาลใช้อคติตัดสินโดยไม่ต้องไต่สวนไปแล้วว่าผมมีความผิดใช่หรือไม่ ผมหวังว่าการอดอาหารของผมจะส่งผลให้ศาลลุกขึ้นตอบคำถามเหล่านี้ ไม่ใช่ต่อตัวผม แต่ต่อคนทั้งสังคมที่กำลังจับจ้องท่านอยู่ อันหนึ่ง ผมได้รับจดหมายจากพี่น้องหลายคน ร้องให้ผมยุติการอดอาหาร ผมไม่อาจยุติการอดอาหารและใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีสิทธิเสรีภาพ และความ ยุติธรรมได้ เพราะสิทธิเสรีภาพและความยุติธรรมนี้ไม่ได้ปล้นไปเฉพาะตัวผม แต่จากคนทั้งชาติ ผมขอขอบคุณทุกความห่วงที่มีให้ผม และขอให้ทุกท่านที่เป็นห่วงและเข้าใจเจตนารมณ์การต่อสู้ของผม ร่วมตั้งคำถามทั้งสามข้อนี้ต่อศาล ไม่ว่ายืนอยู่หน้าศาล เขียนจดหมาย การโทรถามหรือวิธีการอื่นใด เพื่อให้ศาลได้ตระหนักคิดว่าพวกเขาไม่ใช่เจ้านายประชาชน แต่เป็นผู้รับใช้ประชาชน และต้องรับผิดชอบต่อประชาชน เพนกวิน พริษฐ์ ชีวรักษ์ ห้า เมษายน หกสี่ ณ สถานกักกันกลาง จังหวัดปทุมธานี นั่นเขียนเมื่อห้าวันที่แล้ว และวันนี้ก็มีข่าวลือว่าเพนกวินเสียชีวิต ถึงแม้เป็นเพียงข่าวลือ แต่ข่าวแบบนี้ หากไม่มีมูลก็ย่อมไม่มีการลือเกิดขึ้น เด็กตัวเล็กๆคนนี้ คนที่พยายามต่อสู้เรื่องสิทธิเสรีภาพตั้งแต่เขาเป็นนักเรียน คนที่ยืนยันว่าเขามีสิทธิเสรีภาพ ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง สิทธิในตัวเอง สิทธิในเรื่องของโรงเรียน การเรียน รวมถึงสวัสดิการในเรื่องการเรียน เด็กคนนี้ได้ต่อสู้ตั้งแต่เป็นนักเรียน หลายปีที่ผ่านมา จนวันนี้เขาก็ยังต่อสู้ คนคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง หัวจิตหัวใจยังคงยืนยันยืนหยัด วันนี้ประเทศนี้ปล่อยให้เยาวชนที่มีคุณค่าแบบนี้ ที่ได้รับรางวัล เพชรยอดมงกุฎของประเทศด้านประวัติศาสตร์ วันนี้ต้องถูกกักขังในกรง ทั้งที่ไม่ถูกตัดสินว่าผิด ทั้งที่อัยการไม่คัดค้านการประกันตัว แต่แล้วศาลกลับทำหน้าที่เป็นเสมือนคู่ขัดแย้ง เป็นเสมือนคนที่หยิบยื่นความอยุติธรรม วันไหนที่ประชาชนไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะศาลอะไรจะเกิดขึ้น อย่าให้ประชาชนต้องตั้งศาลประชาชนพิพากษาคดีกันเอง ถ้าศาลทำตัวแบบนี้ ประชาชนจะปฏิเสธศาลยุติธรรม เพราะมันไม่ยุติธรรม เราก็จะตั้งกระบวนการยุติธรรมของเราเอง และเราก็จะเอาตัวผู้พิพากษามาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของประชาชน มาถูกประชาชนตัดสินว่าพวกท่านทำความผิดอย่างไร ทำให้ประเทศนี้เสียหายระยำบัดซบขนาดไหน อนาคตสักวันหนึ่ง เมื่อประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริง สิ่งเหล่านี้จะต้องถูกชำระสะสาน ให้มันจบสิ้น ให้มันสิ้นซาก วันนี้ความเจ็บแค้นของประชาชนมันเหลือขนานับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คงต้องยึดหลักสันติวิธีในการต่อสู้ แน่นอนเราไม่ยอมเป็นจำเลย ให้ถูกกระสุนพระราชทานอีกครั้งหนึ่ง เหมือน สิบเอ็ด ปีที่แล้ว วันนี้เราคงยึดหลักสันติวิธีในการต่อสู้ จนฝ่าความยุติธรรมจะมาถึง วันนี้แอดมินในฐานะคนผ่านเส้นทางนี้มาก่อน ขออ้อนวอนไปยังเยาวชนทุกคน น้องๆทุกคน ได้โปรดทบทวนวิธีการในการต่อสู้ ได้โปรดทบทวนวิธีการในการต่อสู้ บางครั้งเส้นทางสู่เป้าหมายมีหลายเส้นทาง เราอาจจะเลือกเส้นทางที่เสียเวลา อ้อม เดินทางไกล แต่สามารถไปถึงเส้นหมายปลายทางได้ในที่สุดเหมือนกันได้ อย่าไปทดสอบจิตใจของเหล่าอมนุษย์ คนเหล่านี้ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่ผบ.อีกาสายลมรักแห่งห้องราชดำเนินเคยเขียนไว้ แอดมินเอามาถ่ายทอดต่อว่า หากเขาคิดจะฆ่าเขาก็ฆ่า หากเขาคิดจะขังเขาก็ขัง มันไม่มีกระบวนการยุติธรรมใดๆ มันไม่มีเหตุผลใดๆ เรียกร้องเรื่องยุบสภา สิ่งที่ได้คือ เก้าสิบสี่ ศพ ประเทศนี้เป็นแบบนี้ ได้โปรดทบทวนกระบวนการวิธีการในการต่อสู้อีกครั้ง ด้วยจิตคารวะ แอดมินช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ เรือนจำแถลงกลางดึก ปฏิเสธข่าวเพนกวินเสียชีวิต ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่ง กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆ ทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศร กดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศร เลือกประเทศที่ท่านพอใจ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ หรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศ หากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบ หนึ่งพันแปดร้อย คลิป วิธีการง่ายที่สุดคือ แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือ แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ เพียงเท่านี้ คลิปล่าสุดมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คลิป จะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการ หนึ่ง กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวา เวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับ วิธีการที่สอง สมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหนำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน
้
ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ